บุญคืออะไร บุญคือสภาพที่ทำให้ใจหมดจดเข้มแข็ง ไม่มีโทษขณะทำ และให้ผลเป็นความสุข เป็นลำดับไปหลังจากที่ทำแล้ว หรือเป็นชื่อของนามธรรม คือเจตนาของการทำความดี ทำให้ใจไม่ตกอยู่ใต้อำนาจของความโลภ อยากได้ อยากมี ความโกรธเคือง ความหลง ความงมงาย ไม่มีเหตุผล ความตระหนี่ ความอิจฉาริษยาเป็นต้น ที่เรียกว่ากิเลสนั่นเอง การทำให้เป็นบุญหรือทำบุญให้เกิดขึ้นในใจได้นั้น มีวิธีทำอยู่สิบวิธีดังนี้คือ หนึ่ง ทาน เจตนาที่ให้สิ่งของของตนสงเคราะห์ผู้อื่น หรือบูชาผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน ด้วยใจเช่นนี้มีบุญอยู่ด้วย สอง ศีล เจตนางดเว้นจากความประพฤติ ที่เป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ทั้งแก่ตนและแก่ผู้อื่น นี้ก็เป็นบุญ สาม ภาวนา การฝึกจิตให้สงบอยู่ในอารมณ์เดียว ไม่ฟุ้งซ่าน หรือการฝึกจิตให้เกิดสติปัญญา ให้รู้เหตุผลตามความเป็นจริง ไม่อยู่ใต้อำนาจของกิเลสใจ อย่างนี้ก็เต็มไปด้วยบุญ สี่ อปจายนะ ความประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ กราบไหว้ผู้ที่ควรไหว้ บูชาผู้ที่ควรบูชา จิตใจไม่กระด้าง ไม่เย่อหยิ่งจองหอง เช่นนี้ก็เป็นบุญเกิดขึ้นได้เช่นกัน ห้า เวยาวัจจะ การเอากาย วาจาใจ ขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่น ในการทำความดี โดยเอาแรงกายเข้าไปช่วยงาน หรือแนะนำจัดการงานด้วยวาจา มีใจมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลืออย่างจริงจัง ไม่หวังผลตอบแทน การกระทำเช่นนี้ก็เป็นบุญ หก ปัตติทานะ การมอบผลความดีคือบุญที่ตนทำแล้วให้แก่ผู้ที่ตนระลึกถึง ที่เรียกว่าการอุทิศบุญหรือการกรวดน้ำ ใจอย่างนี้เปี่ยมไปด้วยบุญ บุญบุญเพราะมุ่งจะช่วยให้พ้น ให้เขาพ้นทุกข์จากความทรมาน อันนี้ก็เรียกว่าบุญ เจ็ด ปัตตา นุโมทนา การทำใจชื่นชมกับคนอื่นที่ทำความดี และเขากำลังได้รับความสุขสมหวัง เพราะผลของความดีนั้น จิตใจเช่นนี้ก็เป็นบุญ เพราะไม่มีความอิจฉาริษยา สิ่งนี้ที่เรา ปิติมีความยินดีกับผู้อื่นก็ได้บุญเช่นกัน แปด ธรรม สวนะ การฟังธรรม คือการศึกษาหาความรู้ที่ประกอบด้วยเหตุผลเพิ่มเติม เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต ให้พ้นจากความทุกข์ จิตใจที่ยอม ตน รับฟังผู้อื่นได้ก็เป็นบุญเช่นกันได้เช่นกัน เก้า ธรรมเทศนา การฟังธรรมรู้ การนำความรู้ความเข้าใจในเหตุผลและผลต่างๆที่ตนได้ศึกษาแล้วไปแนะนำคนอื่น โดยไม่คิดมูลค่า ใจเช่นนี้ก็เป็นบุญมาก เพราะพระพุทธเจ้าก็ทรงสรรเสริญ สิบ ทิฏฐุชุกรรม การทำเรียกว่าการนำความเห็นให้ถูกตรง ต่อเหตุผลที่เป็นจริง ไม่เป็นคนงมงายไร้เหตุผล เช่นเห็นว่าสัตว์ทั้งหลายมันเกิดมาเป็นอาหารของเรา ดังนั้นเราต้องฆ่ามันมาเป็นอาหารได้ ไม่เป็นบาปเป็นต้น เช่นนี้เป็นความเห็นผิด เป็นเหตุให้ทำร้ายทำลายผู้อื่นสัตว์อื่นได้ สาธุเจ้าค่ะ